ก่อนอื่นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักลงมา และทำให้ข้าวที่ตากไว้เสียหาย ผลผลิตเสียหายหลายพื้นที่เลยครับ
พรุ่งนี้ยังมีฝนตกหนักบางแห่งและมีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้
ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ครับ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ช่วงนี้มรสุมเข้าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝนตกหนักทุกวัน เดินทางไปไหนมาไหนอย่าลืมพกร่มนะครับ และอย่าลืมรายงานสภาพอากาศทางบ้าน มาให้ได้รับทราบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ